มาปอกหน่อไม้กันครับ หลังจากที่เราไปตัดหน่อไม้ในกอมา เราก็ทำการซ่อมเนาะ ทำการซ่อมซ่อมหน่อไม้ เอาส่วนที่อ่อนๆเนาะครับเนาะ อันไหนที่มันแก่เราก็ทิ้งไป เราปอก หน่อไม้กัน อันนี้ก็เป็นวิธีการทำหน่อไม้เนาะสำหรับของเรา อันนี้เป็นหน่อไม้หลังบ้านเราอ่อนๆเลยครับ เป็น หน่อไม้บง เราก็จะเอามาทำการ เก็บ รักษาไว้กินช่วงที่ มันไม่มีหรือว่าเราอยากกินเราก็เอามากินได้เลยแบบทำเป็นสำเร็จรูปนะ เราก็จะเอามาต้มไว้ช่วงที่เขากำลังออกเยอะแยะเลยช่วงนี้ฝนตกมา หน่อไม้ก็ออกพุบพับพุบพับเราก็ต้องหัด แปรรูปไม่งั้นเขาจะยาวยืดยาวเราก็จะไม่มีอะไรกินนะก็ง่ายๆเราก็แค่เอามาต้มเอามาต้มใส่เกลือให้เขาจืดเนาะเพราะว่าเขาจะมีสารไซยาไนด์นะอยู่ในตัวเขาจะมีรสชาติที่ขม มันไม่ชวนให้รับประทานดังนั้นเราต้องต้มให้แบบจืดๆไปเลย อาจจะต้องใช้เตาฟืนเนาะเพราะว่าเตาแก๊สคงจะไม่ไหว เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานในการต้ม เราก็ต้อง ทำการ บริหารงานจัดการเนาะเรื่องการลดต้นทุน แบบคาเฟ่เกษตรพอเพียงอันไหนที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะเอาส่วนที่ ที่แก่เราก็ออก เอาออกไป ตรงโคนเขาถ้าเขาจะมีส่วนเขียวๆเนี่ยมันจะทำให้แข็งเนาะเราก็ลอกๆปลอกๆออก เห็นไหมหน่อไม้เราเยอะแยะเลยเราไม่ต้องเข้าป่าเนาะเราเอามาปลูกไว้หลังบ้านเราอยากกินตอนไหนแล้วก็ไปแซะเอามา อันนี้ก็เตรียมการเนาะส่วนที่เป็นยอดก็แยกไว้ต่างหากส่วนที่เป็น เป็นท่อนๆเราก็แยกไว้ต่างหาก แล้วก็มาต้มใส่ปิ๊ดกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ